คุณผู้ชมฮะแขกรับเชิญวันนี้นะครับกำลังโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนุ่มคนนี้ฮะว่ายน้ำนะคุณผู้ชมว่ายน้ำด้วยตัวคนเดียวฮะไปกลับนะครับข้ามทะเลนะฮะเกาะปอดะไปที่อ่าวนางไม่ใกล้ๆนะไปกลับร่วมสักประมาณสัก 30-40 โลน่าจะได้ไม่แน่ใจเดี๋ยวคุยกับเขาดีกว่าว่าตกลงกี่โลกันแน่นะครับนั่งอยู่นี่นะฮะคุณเสียรณัฐสก๊อตหรือว่าน้องทรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ตกลงกี่ไปกลับกี่กิโลอะ
ก็ตอนจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ผมเริ่มว่ายน้ำอ่ะผมแค่เห็นเกาะเราก็เห็นว่าอยากว่ายไปกลับแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะครับ
ครับ เออ
แล้วก็ผมออกตั้งแต่10 โมงแล้วก็กลับมาถึงประมาณ4 โมงครึ่งอะครับก็เริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะยาว <laughs> มากๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่ดีก็ในใจคิดว่าน่าจะประมาณ20 กิโลเมตรเพราะว่าเจอกระแสทั้งไป
อื
แล้วทั้งขากลับ
ม
โอ
ด้วยอะครับ
้
มันมีบาง moment ที่แบบว่ายแล้วก็ไม่ไปไหน
อืมอืม
<laughs> แล้วก็แบบคุยกับคนเรือคนเรือบอกน้องน้องว่าย30รู้ไหม
โอ้
บอกว่าผมว่าไม่จริงหรอกเลยมันน่าจะอยู่กลางๆครับระหว่าง20ถึง30
เออเออ เออ
20 ถึง 30กิโล
แล้วทำไมถึงไปไหว้อะ
อืม ผมชอบว่ายน้ำอยู่แล้วอะครับคือผมว่ายน้ำเก็บระยะทางในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอะครับ
เออ อ๋อ
ซึ่งเก็บระยะทางนี่ก็คือว่ายที่ทะเลเท่านั้นเลยป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนะคะ การว่ายน้ำในทะเลมันไม่ง่ายถูกไหมคะ
โอ้มันก็สนุกครับ
แต่ว่ามันไม่ง่ายอ่ะ
<laughs> ก็
เพราะว่ามันมีเรื่องของกระแสน้ำเรื่องอะไรแบบนี้อีกถูกไหมคะ
ใช่ครับมันคือผจญภัยครับ
แต่
อืมอืม
แต่ว่าคือเราฝึกมานานแล้วถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
เราก็เลยรู้สึกค่อนข้างปลอดภัยถ้าเกิดเราจะว่ายคนเดียว
ครับปีที่แล้วผมว่ายไปเกาะเนี้ยแต่ไม่ได้ว่ายไปกลับ มีแค่ว่ายไปเฉยๆ
อ๋อว่ายไปอย่างเดียว
อ๋อเคยลองมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋
ใช่ครับ
ก็เลยลองเอาแบบไปกลับเลย
อ
อ่าใช่ครับ
เราว่ายตัวคนเดียวด้วย ไม่ต้องมีใครมาอยู่รอบๆมีต้องมีใครมาช่วย
ใช่ครับ ก็มีคนที่ถ่ายไลฟ์สดก็คือเพื่อนผมที่อยู่บนเรือมีเรือหัว
ที่อยู่บนเรือ
เออ
โทงที่ขับตามครับ
อ๋
เออ
แล้วก็คอย
อ
เพราะว่าตอนเราว่ายน้ำในทะเลอะครับเราจะ น้ำในร่างกายเราจะหมดเร็วอะครับเลยเราต้องดื่มน้ำ
อืม
อ
บ่อยๆ
อ๋อ
ก็คือืเขาก็คอยยื่นน้ำให้อะครับ
ม แต่ก็คือเราก็คือยิงยาวไม่ได้หยุดพักขึ้นเรืออะไรเลยใช่ไหมคะ
ตอนถึงเกาะหยุดกินกล้วยสองเอ้ยสามลูก
อ๋อ
10 นาทีครับ
โอเคโอเค ก็คือว่ายยาวไปที่เกาะกินกล้วยสามลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนแต่
แล้วก็ว่ายกลับมา
ใช่ครับ
หมายความว่า
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนจะไปถึงเกาะอ่ะ
โอเค
ก่อนจะไปถึงเกาะไม่มีพักเลยเหรอ
ไม่มี ก็มีแวะแค่กินน้ำเวลา
ไม่ไม่ไม่ครับ ก็มีดื่มน้ำใช่ครับ
ดื่มน้ำอย่างเดียว30 โลอ่ะ
โอ้โหสุดยอดคือ
เฮ้ย
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลเขาพูดถึงคุณกันเยอะมาก
ไม่ จะบอกว่าจริง ๆ ก่อนหน้าที่เขาจะมาโด่งดังเพราะเรื่องเนี้ยแอบเห็นอินสตาแกรมเขามาแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ
เออ คุณแอบส่องอยู่เหรอ
แอบส่องอยู่เพราะว่าใส่หางนางเงือกพี่ก๊อฟ
นี่ไง ฮะ
เป็นพี่พี่ไม่กดดูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปใส่หางนางเงือกทำไม
จริงๆออนอะรู้ เพราะว่าเขาเป็น merman
อ๋อ คุณทำภาพยนตร์เรื่องนี้เหรอ
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เป็นตัวเงือกครับ
อ๋ออ๋อ
เขาเป็นเงือกแล้วเขาก็ไปว่ายในน้ำจริงๆ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นภาพยนตร์สั้นนะคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะ
เราก็เลย ได้กดเข้าไปดูเราได้เห็น
ยังไม่เคยรู้ไปดูได้ที่ไหนอ่ะอันเนี้ย
นี่
ที่ YouTube ได้เลยครับ YouTube Facebook หนังชื่อ Merman Ocean Pollution ครับหรือมนุษย์เงือกก็น่าจะขึ้นมาแล้วอะครับ
อืม
ผมน่าสารภาพเลยผมดูไปหน่อยหนึ่งยังดูไม่จบที่เข้าไปดูเพราะอะไรภาพสวยมาก
อ๋อ
สวยมากแล้วเก๋ผมก็เลยแบบเฮ้ยคืออะไรอ๋อเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าอันนี้คือคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
Merman เออคุณผู้ชมลองดูดิเจ๋งนะนี่คืองานของคนไทยนะ
ก็คือว่าปีที่แล้วอะครับผมได้ทำงานเก็บกู้อวนจากแนวปะการังกับอุทยานที่กระบี่เราทำ4
ครับ
เดือน survey เกาะประมาณ8เกาะ
อืม
ถ้าเกิดเอาเศษอวนที่เราเก็บมาจากแนวปะการังมาวางข้างๆกันน่ะ เราเก็บได้ประมาณ 3.4 กิโลเมตรครับ
โอ้โห
ซึ่งขยะใต้ทะเลมันเยอะมากเลยก็อยากถ่ายทอดเรื่องนี้
อืม
ในหนังแต่คือยังไงผมก็ใช้ชีวิตกับทะเลทุกเวลาทุกนาทีอยู่แล้วอะครับ
เนี่ยหางนางเงือกของเขาอะ
แสดงว่าจุดหลักๆเลยที่คุณรักทะเลชอบทะเลเนี่ยส่วนหนึ่งคือคุณอยากจะช่วยเหมือนเป็นการแบบว่ารณรงค์ให้เลิกทิ้งขยะ
อนุรักษ์ อืม
ในทะเลถูกต้องไหม
ใช่ครับคือตอนผมใช้เวลาในทะเลค่อนข้างเยอะมันทำให้ผมได้เห็นหลายอย่างที่คนอื่นไม่ค่อยได้เห็นนะครับอย่างเช่นขยะน้ำเสียปลาที่ตายปลาที่ตายเพราะเศษพลาสติกหรือ
อืม
อืม
ครับ
ติดอวนตายอะครับ เลยมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่า อยากถ่ายทอดให้คนเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงส่วนมากอะ คนส่วนใหญ่เขาจะสัมผัสกับทะเลผ่านอาหาร
อ่าฮะ
ก็คือเขากินอาหารทะเล
อืม
ใช่
แต่เขาก็คิดว่าขยะที่อยู่ในทะเลเขาไม่เกี่ยวกับเขาหรอกหลอดกับถุงพลาสติกที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเขาแต่จริงๆอ่ะปีนี้
เอฟเฟกต์อืม
เขาไปมีวิชาการเราก็เจอว่ามีเศษไมโครพลาสติกอ่ะพลาสติกเล็กๆอยู่ในสายเลือดคนที่มาจากอาหาร
ครับ
อื
ทะเลครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นี่ไง
ม
เลย
เราไม่รู้จริงๆนะ
อืม
คือแบบทะเลมันอาจจะเป็นที่ที่แบบคนเขาไม่มองแต่มันเข้าถึงตัวเรา
โอ
อืมสุดท้าย้มันก็วนกลับมาที่ตัวเราอยู่ดี
ใช่ใช่ครับ
ต่อเราเป็นคนทำลายทะเลโดยการทิ้งเศษขยะเหล่านี้ลงไปแล้ว
เออสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ
มันก็วนกลับมาสู่ร่างกายเราเหมือนเดิมดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณทรายอยากจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเราเรียกคุณทรายว่าเป็นนักอนุรักษ์ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณทรายทำอยู่แล้วในปกติด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผมพยายามจะเตือนว่าสุขภาพของคนส่วนใหญ่จากทะเลมันเป็นสิทธิของมนุษย์นะครับว่าเราไม่สมควรปล่อยให้ใครหรือองค์กรไหนอ่ะทำลายระบบนิเวศ
อืม
เพื่อเอามา ได้ประโยชน์สำหรับเขาคนเดียวอะครับมันเป็นประโยชน์ของส่วนรวม
อืม
ครับ
มีคุณผู้ชมนะฮะฝากมาบอกว่า
อืม
warp ให้หน่อย warp แหมภาษาวัยรุ่นนะ warp ให้หน่อย
วัยรุ่นมากเลยอ่ะ
หนุ่มคนนี้เขาเป็นใคร
วาร์ปคืออะไรอะฮะ
อ่ะ ว่าแบบว่าเขาไปดูประวัติหน่อย
เปิด Instagram ขอดู Instagram อะไร
อ๋อ
ไปค้นประวัติให้หน่อย
อย่างนี้ เปิดวาร์ป
เลยต้องขออนุญาตกล่าวถึงนิดนึงหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
นะฮะผมไม่แน่ใจว่ารุ่นเนี่ยเขาระบุมาชัดหรือเปล่านี่คือถ้าหากว่าผิดแก้ให้นะทายาทรุ่นที่4นะครับของตระกูลสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ
อืม
แล้วทำไมคุณถึงแบบว่าหันมาทำอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรขนาดเนี้ย
ก็ บางทีเรา เหมือนเราได้มีประสบการณ์ได้โอกาสมากกว่าคนอื่น แล้วเราก็เลือกทางที่จะมาอยู่กับทะเล เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรามี
เออ
แต่ตอนเราไปอยู่กับทะเลแล้วอะมันทำให้เราสังเกตว่าปัญหายิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
ครับ
มันน่าจะเป็นเราที่สมควรหันมา ช่วยแก้ เพราะว่า
อืม
เรามีแรงแล้วเรามีใจที่จะทำครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้ถึงขั้นว่าคุณมีตำแหน่งในการรับผิดชอบงานที่นั่นเลยเหรอ
หลักๆ เออ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ผมทำเป็นนักอนุรักษ์อิสระ คือผมมีงานส่วนตัวที่เก็บกู้อวนตามแนวโขดหิน แล้วก็ใต้น้ำที่ภูเก็ตอยู่ตอนนี้ครับ ก็มีจิตอาสานักว่ายน้ำทะเลเปิดเหมือนผมอะประมาณ
อืม
30-50 กว่าคน
เออ
มาช่วยกันว่ายไปที่ที่คนเขาไปไม่ได้ แล้วก็ไปเก็บขยะมา
โอ้โหสุดยอด
อืมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณทรายและอาสาสมัครทำอยู่เป็นประจำทุกๆวัน
ครับ ใช่
ครับ
เหมือนกันเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นกิจวัตรประจำวันว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
โอ้
สุดยอดใจล้วนๆอะ
แต่คือทำแบบเงียบๆก็พยายามจะหาทางที่จะสื่อสารให้คนเข้าใจอะครับใช่
อ้อ อืมๆๆก็เลยมาเป็นหนังเรื่องนั้นด้วย
เออ
Merman ด้วยใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดในสายตาของคุณนะเพราะว่าคุณไปสัมผัสโดยตรงนะ
ไหมคะ
ครับ
ทะเลในประเทศไทยอ่ะมีอะไรน่าเป็นห่วงบ้าง
คือจาก ที่ประเทศอื่นๆที่ผมไปอะครับคือมันไม่มีที่ไหนที่เทียบทะเลไทยได้ ในเรื่องของความสวยความสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็พื้นที่มันมีหลายที่มากที่มันสวยงามมีทั้ง
ครับ
อืม
เกาะสมุย มีทั้งภูเก็ตลันตากระบี่ แต่กลับกันสิ่งที่สวยงามอะครับ มันถูกคุกคาม เพราะว่าประเทศไทยอะอยู่อันดับที่ 5 ในการทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดในโลกครับ
เห
เหรอ
ใช่ครับ
รอ
โอ้โห
แล้วก็
ฮะ
คือมันเราก็ฟังสถิติเราก็แบบเออมันจริงหรือเปล่าแต่ตอนเราไปหน้าหาด
เราก็เห็น
เราก็จะเห็นเองครับว่า
อืม แม้แต่บนทรายเราก็เห็นขยะแล้ว
ใช่ครับในแม่น้ำอ่ะขยะแม่น้ำเป็นเหตุผลหนึ่งที่มีขยะในทะเลเยอะมากครับ นี่คือปัญหาหนึ่งที่คนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ในแม่น้ำเราเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ใช่ครับแม่
มันส่งผลถึงทะเลด้วยเหรอคะ
ใช่ครับขยะใน
เพราะว่าสุดท้ายน้ำจะไปลงที่ทะเลไงขยะ
อา
ใช่
มัน
ก็ตาม
ครับ
ก็ลอยไปด้วย
ไปด้วยไง
ใช่ครับ
เออจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยนึกถึงเลยนะ
เออ ถึงขั้นว่าคุณมีครั้งหนึ่งคุณเห็นขยะมากๆคุณถ่ายคลิปอยู่คุณร้องไห้เลย
ครับ อ๋อ <laughs> ครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันรู้สึกยังไงเหรอ
มันเหมื อนที่ตรงนั้นนะครับมันเป็นเคยเป็น
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
<laughs> มันเคยเป็นป่าโกงกางอะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็พอดีขยะที่ภูเก็ตขนาดภูเก็ตเป็นที่มันเป็นแบบมันในประเทศเราเราไม่มีหลายที่ที่มีเตาเผา
อืม
อืมๆๆ
แต่ภูเก็ตเป็นที่หนึ่งที่มีครับ
ค่ะ
ที่นั่นอะขยะ ต่อแต่ละวันอะประมาณหมื่นหมื่นกว่าตันเยอะจนเขาเผาไม่ทัน
อื้อฮือ
โอ้โห
เขาต้องไปเอาพื้นที่ป่าโกงกางข้างๆไปทำลายแล้วก็ทำเป็นหลุมฝังกลบ
<gasps>
ซึ่งถ้าเกิดนักอนุรักษ์หรือคนที่รักธรรมชาติเห็นมันก็น่าร้องไห้อะครับ
เออเออ
อ๋
เนาะ
เพราะว่า
อ
ผมเห็นหมาอยู่ประมาณ30กว่าตัว 30กว่าตัวแบบคุ้ยขยะกินอาหารแล้วก็เห็นมนุษย์ข้างๆคุ้ยขยะ หารายได้เพิ่มมันเป็นอะไร
อืม
อืม
ที่แบบ เรา fail สังคมส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นขนาดเนี้ยครับ
อืม
เออมันไม่ควรจะเกิดขึ้นขนาดนี้
คือมัน
ใช่ครับ
ใหญ่โตขนาดนี้เนาะ
จริงๆนี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่
ครับ
ในฐานะคนไทยที่เที่ยวภูเก็ตหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวก็คงไม่เคยเห็นภาพนี้ด้วยเนาะ
อ่าครับ
มันคือเราจะเห็นภาพแค่ภูเก็ตสวยงามอาหารทางอร่อยทะเลสวยที่พักดีแต่ว่าอีกมุมหนึ่งของภูเก็ตหรือทะเลที่เราชอบอะด้านหลังอะเบื้องหลังมันมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราก็อาจจะต้องใส่ใจกับมันมากขึ้นเพราะสุดท้ายมันมาจากน้ำมือเราเองใช่ไหม
อืม อืม
แล้วพี่รู้ไหมครับว่า ตอนเช้าทุกเช้าที่หาดป่าตองอะครับมันจะมีทีมงานตอนตี 4มาเก็บขยะตอนเช้าเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่ขยะมันเต็มทะเลจนทุกเช้าอ่ะมันมีขยะเต็มหาด
อ๋อมัน
มันมีทีม
เออ
พาเข้ามา
ไปเก็บก่อนที่ทุกคนตื่นเพื่อทำให้มันดูสะอาดแล้วเขาก็เก็บสองสามรอบ
อ๋อ
อ๋อเหรอคือ
เพราะ
นี่คือ
ขยะ
มันเยอะขนาด
นี่คือเรื่อง
มันขึ้นมาทุกวันเลยเห
นั้น
ใช่ครับนี่คือเรื่องจริงแล้วก็คือนี่คือเรื่องที่ทราย
รอ โอ้โห
แบบเอาตัวเองลงไปเปิดให้คนอื่นเห็นครับ
อืม อืมอืมอืม้
โอ
เออ
เออเออผมว่าดีนะที่คุณทรายมาทำแบบนี้นะอย่างน้อยก็ได้มาถ่ายทอดให้คนทั่วไปได้รับรู้บ้าง
ใช่
ครับ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับท้องทะเลในบ้านเราเนาะแล้วเนี่ยคือเนี่ยเอาจริงนะขยะขนาดไหนคุณผู้ชมโอ้โหแล้วสัตว์ทะเลอ่ะ
อืม เนาะ
เขาอยู่ยังไงเขาเจออย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดผมว่ายน้ำอ่ะผมสามารถเดินออกจากทะเลได้ครับแต่มันก็มีบางวันที่ผมว่ายไม่ได้เพราะว่าฝนตกเยอะแล้วน้ำเสียลงทะเลหรือบางวันที่แบบ คือถ้าเกิดผมออกจากทะเลได้แต่ปลาเดินออกไม่ได้ครับ
จริงจริง
อืม
จริงเออต้องช่วยกันนะผู้ชมนะเนี่ยเวลาไปท่องไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนเนี้ยคุณทรายมายืนยันแล้วว่าขยะส่วนหนึ่งจากแม่น้ำก็
เลย
อืม
เกี่ยวข้องนะครับ
อืมอืม
สุดท้ายจะไหลไปที่ทะเลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรบกวนอย่าทิ้งขยะลงน้ำเลยจะแม่น้ำจะทะเลอะไรก็แล้วแต่ช่วยกันเถอะต้องช่วยกันเอาจริงแล้วเนี่ยคือจะให้หน่วยงานแบบว่าน้องทรายอ่ะมาดูแลผมถามหน่อย
อืม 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 มันทำไม่ไหวหรอก
จะดูแลได้ทั้งหมดเหรอ่
ใช
ท้องทะเลกว้างขนาดเนี้ย
อืม
มันเป็นงานที่เราอ่ะมนุษย์ทั่วไปต้องช่วยกัน
อืม
อย่าให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเขาต้องมารับผิดชอบอ่ะเนาะ
อืม
ครับ
เออ
เออ
กล้ามผมอาจจะใหญ่แต่ผมช่วยโลกทั้งใบไม่ได้ครับ
โอ้โห
นี่ นี่นี่สายพูดดีมากระหว่างนั้นตาออนแบบว่าโอ้โห
นี่
ตาวาว
อยากจะเป็นนักอนุรักษ์ขึ้นมาเลย
ตา
แม่
ตาออนคือวาววาวมาเลย
ติดอย่างเดียวคือเมาเรือเนี่ยแหละโอ้โห
กินยาสิกินยาแก้เมา
<laughs> แต่ว่านอกจากคุณทรายแล้วยังมีอาสาสมัครอีกหลายคนเหมือนกันที่ลงมือทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติคนที่ดูอยู่รู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นคุณค่าตรงนี้แล้วอยากจะร่วมเป็นอาสาสมัครกับคุณทรายด้วยต้องไปทางไหนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทำยังไงดี
ก็ผมก็จะมีงานแบบเข้าไปในโรงเรียนเพื่อพาเขาไปเปิดประสบการณ์อนุรักษ์หรือไปเก็บใต้ทะเลหรือเก็บตามแนวโขดหินมันก็มีงานเหมาะสำหรับคนที่อยากอยู่บนพื้นที่อยู่ในทะเลหรืออยู่ใต้ทะเล
อืม
แต่สำหรับคนส่วนใหญ่อะครับวิธีที่จะช่วยทรายได้ง่ายที่สุดก็คือ ลดปริมาณขยะที่ตัวเองสร้างในชีวิตประจำวันเพราะว่า
อืม
ขยะที่เรามัดกับถุงดำทุกวันอ่ะทุกคนอ่ะ มันมีแค่ปลายทางแค่สองที่ก็คือทะเลกับหลุมฝังกลบ
ครับ
หลุมฝังกลบก็คือป่า
อืม อืม
เราก็ วิธีเดียวก็คือลดปริมาณขยะครับใช้อะไรที่มันย่อยสลายได้
อืม
เออ
มันจะช่วยโลกดีที่สุดครับ
อืม
คุณมีชื่อทีมหรือชื่อเพจอะไรบ้างไหมเผื่อว่าหลายๆคนอยากจะไปร่วมด้วย
อืม
ก็งานผมชอบแฮชแท็กว่า see you strong แต่ส่วนมากผมจะอัปเดต งานหรือชีวิตผ่านเพจมนุษย์เงือกอะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปได้ที่มนุษย์เงือกเผื่อใครอยากจะเข้าไปร่วมอะไรอย่างนี้ก็แต่แล้วแต่เนาะแต่ว่า
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเอ้ย เห็นน้องทรายว่ายน้ำแล้วเฮ้ย บางทีอยากว่ายบ้าง
ว่ายน้ำข้ามทะเลอย่างเงี้ยเหรอเออนั่นน่ะสิ
เออ แนะนำซะหน่อยเดี๋ยวเขาไปว่ายกันมั่วซั่ว
เออใช่ๆ
อ๋อก็คือว่า อย่าว่ายโดยไม่มีทุ่นครับคือ
อืม
อืม
ผมว่ายได้เพราะผม ดื้อแล้วก็มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดี แต่ ถ้าเกิดจะเริ่มอะครับก็คือว่ายกับทุ่นว่ายกับคนที่รู้จักแล้วก็ว่ายกับกลุ่มครับ
อืม
ผมว่ายในทะเลประมาณแบบ น่าจะ500รอบแล้วอะครับเลยมันเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งของผมอะครับ
อืม เออคุณ
ก็คือเรียกว่าเป็นมีประสบการณ์แล้วนั่นแหละ
คือคุณว่ายน้ำมากี่ปีประมาณบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ทั้งชีวิตครับ
เห็นไหมคือเขาว่ายน้ำมาตลอดก็เลยค่อนข้างมั่นใจเพราะฉะนั้นคือใครที่รู้สึกว่าแบบยังไม่ได้ว่ายน้ำแข็งอะไรมากๆอะไรเงี้ยอย่าไปเสี่ยงนะมันอันตรายจริงๆ
อืม อืม ใช่ อืม
วินาทีชีวิตเลย
อันตรายเหมือนกันนะเออเนาะ
นะครับ อืม
อะอนาคตค่ะคุณทรายมีเป้าหมายอะไรไหมว่าแบบว่าอยากจะทำโปรเจกต์ของตัวเองให้มันส่งต่อต่อคนได้มากขึ้นหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
คือทรายคิดว่าทุกคนน่ะมีจิตใจที่ดีมากทรายเห็นมาแล้วครับทุกคนมีใจที่จะสู้เพื่อพื้นที่กับสิทธิของตัวเขาอ่ะสิทธิของสุขภาพของโลกเขา เราแค่ต้องให้โอกาสให้เขาก็คือทรายอยากเปิดงานแล้วทำงานกับคนมากขึ้นให้คนเข้ามา
อืม
volunteer ต่างๆแล้วก็
อืม
สร้างจิตอาสากลุ่มใหญ่ครับ
อืม
อาจจะว่ายน้ำ ไประยะทางไกลกว่านี้ด้วยก็ได้ถ้าเกิดมันจะช่วย
อืม
อื
ครับ
<laughs> เออ
ม
ครับ
เออ
ลองบอกหน่อยได้ไหมครับว่าคุณรักท้องทะเลขนาดไหน
โอ้ก็ ถ้าเกิด ก็เหมือนแบบก็เหมือนในโลกระบบนิเวศถ้าเกิดไม่มีทะเลมันก็ไม่มีทรายอะครับ
อื
โอ้โห
ทรายต้องอยู่กับทะเลอะครับใช่ครับ
ม สุดยอดสุดยอดออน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 ลูกออนเอ้ยออนเบาลูกเบาเบาเบาลูกเบาลูก
อ่ะอุ้ยสกิปหล่นเลยอ่ะ ไม่ชื่นชมไงสิ่งที่เขาพูดมันจริง
ต้องบอกเลยนะว่าขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณมากๆที่คุณยอมเสียสละเวลาส่วนตัว
อืม อืม
ชีวิตส่วนตัวมาเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
คุณทรายแล้วก็เผื่อใครอยากจะอาสาสมัครก็ไปตามช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ